กลางดึกที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกนรเศรษฐ์เอมกฤษรองสารวัตรสอบสวนสน.บางกอกน้อยรับแจ้งเหตุยิงกันตายเหตุเกิดใกล้ปากซอยจรัญสนิทวงศ์ สามสิบทับหนึ่ง ถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครจึงได้รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งห่างจากสน.บางกอกน้อยประมาณสามร้อยเมตรริมถนนเลนซ้ายสุดพบศพนายศตวรรษรอบรู้อายุ ยี่สิบสาม ปีนักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้าชั้นปีที่หนึ่งขึ้นปีที่สองสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันสภาพศพนอนตะแคงขวามีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดอกขวาหนึ่งนัดซี่โครงซ้ายหนึ่งนัดขาซ้ายสองนัดและนิ้วโป้งขวาหนึ่งนัดรวมหกนัดและพบหัวกระสุนไม่ทราบขนาดสามหัวตกบริเวณที่เกิดเหตุ ใกล้เคียงที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่านูโวสีขาวดำล้มคว่ำมีรอยกระสุนทะลุหนึ่งนัดและหมวกกันน็อกเต็มใบสีขาวของผู้ตายจากการสอบสวนทราบว่าขณะที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ถึงจุดเกิดเหตุมีคนร้ายเป็นชายสองคนสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น เอ็น แม็กซ์ สีขาวขี่ประกบไล่กระหน่ำยิงหลายนัดทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มคว่ำถลายไปกับถนนก่อนที่คนร้ายจะกลับมาจ่อยิงซ้ำอีกหลายนัดแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามถนนจรัญสนิทวงศ์ขาเข้ามุ่งหน้าสี่แยกไฟฉาย ล่าสุดทางด้านพันตำรวจเอกณัฐพัฒน์ธรรมชุตินันท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อยระบุว่าได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบเส้นทางของคนร้ายรวมถึงกล้องวงจรปิดแล้วโดยเบื้องต้นพบว่าคนร้ายทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์ประกบผู้ตายมาตั้งแต่หน้าคอนโดมิเนียมบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบสอง จากนั้นเมื่อข้ามทางรถไฟบางขุนนนท์มาประมาณหนึ่งร้อยเมตรซึ่งเป็นจุดที่ไม่มีแสงไฟส่องสว่างคนร้ายได้มีการประกบยิงจำนวนหลายนัดจนรถผู้ตายเสียหลักล้มลงจากนั้นคนร้ายก็วนย้อนสอนกลับมากระหน่ำยิงจนเสียชีวิตและหลบหนีไป
มันหลาย ๆ เรื่องมันยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ระหว่างกำลังดำเนินการให้อยู่ยังไม่บอกอะไรบ้างไม่ได้เพราะว่ามันเราเรายังไม่จับประเด็นไม่ไม่มุ่งไปที่ประเด็นใดประเด็นหนึ่งกำลังล้อมอยู่นะ
สำหรับเหตุการณ์ประกบยิงนักศึกษาช่างกลเสียชีวิตครั้งนี้มีความคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีซึ่งมีคนร้ายสองคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงนักเรียนสถาบันชื่อดังจำนวน แปด นัดจนเสียชีวิตเหตุเกิดที่บริเวณซอยเทิดไทย แปดสิบหก แยกกำนันแม้นท้องที่สน.บางขุนเทียนโดยยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้ส่วนผู้ก่อเหตุทั้งสองคดีนี้จะมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่นั้นตำรวจยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ส่วนบรรยากาศที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชนางอุไรวรรณรอบรู้อายุ สี่สิบเก้า ปีบรรดาของผู้เสียชีวิตและเพื่อนของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมารับศพโดยบรรดาผู้ตายอยู่ในอาการโศกเศร้าร่ำไห้ตลอดเวลาโดยแม่ของผู้เสียชีวิตระบุว่ามีลูกสามคนโดยผู้ตายเป็นลูกคนที่สองของครอบครัวที่ผ่านมาลูกชายเป็นคนดีไม่เคยมีปัญหาหรือมีเรื่องกับใครรวมถึงลูกชายอยากเรียนเก่งและสอบเข้าสถาบันแห่งนี้ด้วยตนเองตั้งใจจะประกอบอาชีพวิศวกรเพื่อจะเลี้ยงดูครอบครัว
มีอนาคตที่ดีอยากให้ครอบครัว มีชีวิตที่ดีขึ้น ลำบากแค่ไหนพ่อไอพ่อแม่ทำไร่ทำนาลำบากแค่ไหนก็ทน ถ้าเป็นเด็กเกเรหนุ่มพูดกับเป็นบ้าอะไรสักขับอะไรนี้ เป็นเด็กดี มาที่อยู่ที่นี่รุ่นพี่เพื่อนก็บอกว่าก็ว่าเป็นเด็กดี รับไม่ได้เลย อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่ทำนั้นจิตใจทำด้วยอะไร
แม่ของผู้เสียชีวิตกล่าวด้วยว่าก่อนหน้านี้ได้มีการโทรศัพท์คุยกับลูกชาย ซึ่งลูกชายบอกว่าจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเลย เพื่อกลับไปหาแม่ในเทศกาลสงกรานต์ ไม่คาดคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้คุยกัน